ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ใส่ผักลงไปครับผม โอ้ยครับผม แกงส้มของนักตกปลาก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ดูหน้าตาครับ น่าทานมากครับผมพี่น้อง มามาครับ กินนำกันครับผม ปลาค่อใหญ่สามโตครับพี่น้อง นี่กำลังสิขูดเกล็ดครับผม เดี๋ยวมารอติดตามว่ามีเมนูแน่นอนครับผม นี่ตกมาใหม่ๆสดๆ ผมใส่โลทั้งนั้นครับผม สามตัวใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ปลาเราก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมก็โรยแป้งทอดกรอบลงไปนิดหน่อยครับผม เราก็จะทำการทอดปลาขั้นตอนต่อไปครับผม ช่อนใหญ่ไซส์สวยๆสามตัวครับผม นี่ ทอดหัวทอดพุงก่อนเลยครับพี่น้อง นี่ คุณนะ ทั้งไส้ทั้งพุงทั้งหัวครับผม ทอดให้กรอบครับผม ว้าว หลังจากกลับด้านนะครับ นี้เฉพาะส่วนหัวนะครับ ส่วนเนื้อยังไม่ได้ทอดครับผม ต้องทอดให้เขาสุกไปส่วน ตอนนี้กลับด้านแล้วครับผม ตอนนี้ปลาช่อนของเราก็ทอดเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง นี่พุ้นนะ หน้าตาครับผม สวยงามพระราม 8ครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดหยังกินครับพี่น้อง นี้เราก็ต้มน้ำครับผม รอน้ำเดือดครับพี่น้อง เนี่ย ตอนนี้ก็รอน้ำเดือดครับผม ตอนนี้เรากำลังไปทำเครื่องแกงครับผม รอติดตามชมตอนต่อไปครับผม ตอนนี้น้ำแกงส้มเราก็พร้อมจะเสร็จแล้วครับผม ตอนนี้ก็ปรุงเครื่องไประดับหนึ่งครับพี่น้อง ปรุงตามใจชอบครับผม นี่น้ำแกงเราก็ปรุงรสเรียบร้อย ผมใส่เนื้อปลาทอดเลยครับ ดูสิ ปลาช่อนทอดของเราครับผม กว่าจะเสร็จ โอ้โห ใช้เวลาเยอะมากครับผม แกงส้มปลาช่อน สามตัวใหญ่ๆครับผม นี่อ่ะ ดูครับท่านผู้ชม น่ากินมากแล้ว สีสันน้ำแกงส้มเรา สุดยอดมากครับ เต็มหม้อครับพี่น้องเอ้ย แซ่บๆกับนักตกปลาครับผม นี่ เดี๋ยวเราก็ปล่อยทิ้งไว้สัก 5 นาที แล้วก็ตามด้วยผักครับผม ผักที่เขาสิใส่ก็คือนี่ครับผม ดูให้เห็นว่าแสงไม่ค่อยมีครับผม นี่คือผักบุ้งที่ผมเก็บมาจากบ่อปลา ดอกแคจากข้างโรงงาน แล้วก็ดอกสโหน่ครับผม ใส่ผักจากธรรมชาติทั้งนั้นครับผม ไม่ได้ซื้อครับผม ผักพวกนี้ ผักบุ้งผมก็เก็บมา ใส่วัตถุดิบตามธรรมชาติครับผม เนี่ยครับ ต่อไปก็ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม ใส่ผักลงไปครับผม นี่ดอกแคครับผมพี่น้อง ดอกแคเฮาเก็บมาจากข้างโรงงาน บ่ต้องไปซื้อหยังมาไหมครับ พร้อมกับดอกสโหน่ครับผม นี่ เบิ่งพี่น้อง ดอกสโหน่สดๆ ผมเก็บมาจากบ่อครับผม ตามด้วยผักกาดขาวครับพี่น้องเอ้ย แหม ผักเต็มหม้อพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเบิ่งพุ้น ยังเหลืออีกเต็มอยู่ครับผม ดอกสโหน่ครับผม แกงส้มดอกสโหน่ผักรวม บ่แม่นได้แกงส้มดอกสโหน่นะครับ ผักรวมครับผม ตามด้วยมีผักบุ้งอีกเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแบบบ้านๆ แบบนักตกปลาครับผม เดี๋ยวเบิ่งแหม เต็มหม้อหม้อกอกบัดนี้ แต่ผักก็ได้ แต่ปลาช่อนใหญ่เฮาพุ้นนะ ผักบุ้งครับผมนี่ นี่คือผักบุ้งที่ผมก็เก็บมาจากนั้นนะครับ เที่ยวนี้ใส่ผักบุ้งนำครับ เที่ยวก่อนบ่ได้ใส่ อื้อหือ มาเด้อพี่น้องเอ้ย มากินนำกัน กินบ่เบิดดอกนี่ ผมว่านี่บ่กินเบิดบ้านพุ้นละนี่ สุดยอดมากครับผม มา มา มากินนำกันเด้อครับผม เรียบร้อยครับผมเนี่ย ดูสิ น้ำเดือดปุ๊บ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  พี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับ แกงส้มปลาช่อนใหญ่ของเราครับผม สรุปแล้วก็คือแกงส้มครับพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง น่ากินบ่ครับผม พืชผักบ้านๆ แบบที่เขาเก็บมาแบบไม่ต้องซื้อครับผม ว้าว
มาบ่ได้เนาะ
แกงส้มปลาช่อนใหญ่ครับ ยั่วๆ จ้า
ถามกูทุกอาทิตย์
ร้อยครับผม แกงส้มของนักตกปลาก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ดูหน้าตาครับ น่าทานมากครับผมพี่น้อง มามาครับ กินนำกันครับผม